ผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับอ่ะเมื่อคืนนี้นะครับลงคลิปไปนะครับก็มีอาจารย์ช่างท่านหนึ่งนะครับอ่าถือว่าเป็นช่างที่รู้จริงมีประสบการณ์จริงนะครับ ท่านทักเข้ามาว่าหินลับมีดเนี่ย การที่เอามาลับฝาสูบนั้นนะหินลับมีดมันจะมี องศาที่ผิดเพี้ยนไปนะครับอ่าอันนั้นนะครับก็คือหินลับมีดที่ปกตินะอันนั้นหินลับมีดที่ปกตินะเพราะว่าหินลับมีดเนี่ยนะครับมันจะนูนหัวท้ายนูนหัวท้ายแล้วก็เป็นเว้าลงตรงกลางนะครับ มันจะเป็นเว้าลงตรงกลางถ้าเดิมๆนะแต่ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ มันเว้าตรงกลางไหม หินลับมีดนะครับ มันเว้าตรงกลางหรือเปล่านะครับอ่านะครับ นั่นหมายความว่านะครับหินลับมีดนะครับที่จะมาใช้ในการขัดแต่งฝาสูบเชื้อสูบนะครับ ไม่ว่าจะของรถยนต์ของมอไซค์ จะมีการปรับแต่งองศามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็อย่างที่อาจารย์ท่านได้ทักเข้ามานั่นแหละนะครับ คือคนที่เคยใช้งานจริง คนที่เคยทำงานมาจะรู้นะครับว่าหินลับมีดโครงสร้างลักษณะมันเป็นอย่างไร แต่คนที่ไม่รู้นะครับก็ เห็นเราทำงานก็จะเอามาขัดมาทำเหมือนเรามันไม่ได้นะครับ ดังนั้นหินลับมีดท่านต้องทำให้มันเป็นเส้นตรงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก่อนนะครับอ่ามันจะไม่อ่ามันจะไม่โก่งไม่โค้งตรงกลางแล้วนะครับเห็นไหม นะครับวันนี้เราทำการปรับแต่งแก้ไขมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราค่อยเอามาทำการขัดฝาสูบนะครับทุกท่านนะ อ่าตรงนี้ก็เป็นแนวทางนะครับ ก็แล้วแต่วิธีการของท่านจะทำยังไงให้มันตรงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอย่างนี้นะครับ ทุกท่านนะก็พิจารณาเอาก็แล้วกันนะครับ